สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าคูณ 2 กันนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็เรียกร้องนะว่าเดี๋ยวนี้เก๋ามันสั้น มันมีคลิปเดียวมันก็บางทีมันเกมมันไวนะ วันนี้ ดูกัน 2 คลิปเบิ้ลไปเลยนะครับ กับเก๋าคูณ 2 ซึ่งวันนี้เรามาชม UDES 15/16 ผู้เล่นชื่อว่า แมทดอทนะครับแมทดอทมาเล่นอยู่ใน map แมนเนอร์ไฮไลน์เกิดทางฝั่งตะวันตกอยู่ในห้อง tier 10 ล้วนๆนะ platoon มากับเพื่อนแต่ว่าตัวเองนี่วิ่งเข้า line ของ Heavy Tank นะโอ้โหวิ่งเข้ามาแบบ แนวหน้าเลยซัด 277 เข้าไป 440 ด้านหน้ามี IS-7 ด้วย โอ้โห เป็น UDES 15-16 สายบูนะ ตรงนี้ IS-7 ครับเล็งแล้วซัดครับ 428 นะ เพื่อนที่ platoon มาด้วยกันก็เล่น Heavy นะ IS-7 กับใช้ 71 ทางซ้าย โอ้โห ใช้มุมกล้องค่อนข้างไวครับ ทางซ้ายมี E5 อยู่ครับตรงนี้ E5 ครับ โอ้ snap เข้าด้วยนะ ไม่ต้องเล็งครับ 408 โดนสวนมาแค่ track เหลือง แม่ อีกทีครับ E5 เล็งหัวเจาะเกราะไม่เข้า คันนี้นี่ถือว่าบู๊ได้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็น MT รถกลางก็ตามนะ ลูกกระสุนโหลดเร็วเจาะดี ความคล่องตัวดีนะ ตรงนี้ครับ E5 โผล่ขึ้นมาก็ซัดเข้าไป 421 อาร์ตี้ช่วย support รัวๆครับ ซัดไปที 409 DPM นี่ไม่น้อยหน้าใครครับ ซึ่งอุปกรณ์ใส่มา 3 อย่างโหลดเร็วพัดลมแล้วก็เทอร์โบม่วงหมดเลย ไท5ครับ ข้างป้อมไป 492 โอ้ยิงรัวๆครับตรงนี้ เล็งหัวของ E5 ซัดเข้าไปอีก 433 แม่ ยิงมันโหลดมันยิงมันอยู่คนเดียวตรงนี้ครับ ทางซ้ายครับมี E3 อยู่นะ ยืนดักรอยิงอยู่ เกินเส้นขึ้นไปนี่โดนแน่และ E5 แหมไม่จบครับนึกว่าจะจบตรงนี้ไม่จบครับ ยังทนอยู่นะสำหรับ E5 IS7 แหมไม่ทันครับโดน E3 มา600ครับ แต่ว่าซัดตรงนี้แบทเจอร์ครับ469ด้านข้างเข้าไปครับ E100 เดินเข้ามาทางซ้ายโหลดใหม่เป็นลูก AP ครับซัดเข้าไป482แล้วบล็อก E100 ได้ด้วยนะ โอ้ย้ำแท็กไปที่เดิมครับ457คาอยู่อย่างนั้นครับ E100 หัวก็ได้แต่ว่าเอาแท็กนี่แหละครับย้ำเข้าไปสุดๆเลย ไม่ต้องไปไหนครับ ไม่ต้องไปไหนครับ ที่เดิมครับโอ้โหจากเลือดเต็มๆครับ E100 โดนซัดรัวๆและอีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับเก็บไปครับ1คิวครับโอ้โห E100 เสียเชิงไปเลย ไทย5ตรงนี้ครับโหลดเป็นลูกทองครับลูกฮีทซัดเข้าไป433มุมกดดีมากครับ และก็อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับ2คิวครับ โอ้โห บล็อกได้หมดยกเว้นโดน E3 มานัดหนึ่งนะ ขยับออกมาปั๊บตรงนี้ IS7 ท้ายเข้าไปเต็มๆครับ468ซัดรัวๆครับแล้วเพื่อนซ้ำเรียบร้อยครับ สกอร์ยังไม่หนีนะสกอร์5-6เพราะว่าทางฝั่งเหนือทางฝั่งตะวันตกเนี่ยโดนดันกันเข้ามานะ ดึงรถออกมาตรงนี้เป็น405ครับจังหวะออกมาพอดีครับโดนเข้าไป419หัวอีกทีครับ450แต่ว่าแมดดอทนี่ไม่ได้เอาลูก HE มานะ เอาลูกปกติมาโอ้ยโดนมา400ดีว่าเจาะไม่เข้าโดนมาแค่489โอ้ล็อกเป้ายิงโดนด้วยครับแม่ เหมือนกับว่ามัน ยังไม่ถึงแต่มันได้อยู่นะเมื่อกี้แล้วก็ซ้ำกับเข้าไปครับรัวๆครับสำหรับ405อีกนัดหนึ่ง เรียบร้อยครับ3คิวไปตรงนี้ แล้วก็สติฟฟังครับโอ้แลกกันไปครับ แลกกันไปครับได้มาคิวนึงเป็น4คิวแบทเจอร์ตรงนี้ครับ โหลดเป็นลูกฮีทครับลูกทอง แบทเจอร์หันข้างครับแมทดอทขึ้นมาเก็บครับเรียบร้อยครับ5คิวครับ แล้วตรงนี้ก็ E3 โอ้โหเพื่อนซักเข้าไป700กว่า พยายามจะเข้าด้านข้างครับ เพิ่งจะยิงไปด้วยสำหรับ E3 ครับ snap ลงมา 421 โอ้แท็กขาด โอเคครับเพื่อนเก็บไป 9-12 ครับทางฝั่งตะวันตกที่เขาดันเข้ามานี่ก็ พยายามจะเข้ามาล้วงตรงนี้แล้วนะ แล้วเพื่อนที่พาทุนมาด้วยกันก็ไปหมดแล้วครับ แมดดอทก็ขึ้นมาพยายามจะเดฟตำแหน่งนี้ ด้านหน้าที่เห็นก็เป็น CS 63 แล้วก็ RHM Panzer Wagen นะ โอ้อาร์ตี้ก็มาครับ ย้ายมาหมดเลย Panzer ครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับเห็นอูเดส15 16 แล้วก็มีลีโอด้วย โอ้โห โดนอูเดส15 16 กันเองนี่แหละครับ โอ้โห แม่น่าเสียดายกำลังกลับรถจะย้ายจุดนะ ในเกมที่2ครับก็ยังอยู่กับคนเดิมนะเพราะว่าเขาส่งมา2คลิปนะ ก็โหดทั้งคู่ครับมันทั้งคู่แน่นอนนะ ก็ยังอยู่กับแมทดอทอยู่กับอูเดส 15/16 แต่ว่าในเกมที่2นี่อยู่ใน map แม่น้ำไข่มุกแม่น้ำไข่มุกนะซึ่งแมทดอทเกิดทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ มาได้กับเพื่อนเหมือนเดิมแต่ว่ามาแค่2คนนะครับมากับไทย71ซึ่งแมทดอทก็มี mark มาด้วย2 mark นะ แล้วก็เข้ามาเล่นเหมือนเดิมครับคือมาเล่นกับ line Heavy Tank ทางฝั่งเหนือ อ๋อพยายามจะเข้ายึดจุดด้านบนครับด้านหน้ามี Leopard 1และไกลๆก็จะเป็น IS-7 ด้วย แมทดอทเดินเข้ามาครับ aggressive เข้ามาเลยพยายามจะยิง ลีโอครับ กดหัวไปยิงครับ461ก็ถือว่า aggressive ได้ดีแต่ว่าโดนสวนมา400ครับ ข้างหลังครับ IS-7 ครับ427ครับ ก็บังหลังเพื่อนครับให้เพื่อนรับไป ลีโอนี่คอยจะหลอยอยู่ตลอดนะ ถือว่าทำได้ดีครับขึ้นมาคุมพื้นที่ได้ยึดพื้นที่ได้ไล่ศัตรูลงไปได้นะ IS-7 นัดนี้ครับเด้งครับ เจาะเกราะไม่เข้า แต่โหลดเร็วอยู่ครับ เล็งอีกทีแล้วซัดครับ404ครับ ลีโอนี่หาจังหวะหลอยอย่างเดียวนะ เห็นไหลอยู่ตรงนี้ซัดเข้าไป461ครับ นัดนี้มีเพื่อนกันให้นะเพื่อนยังพร้อมยิงอยู่ แล้วก็เข้ามาล็อกเป้าซัดลีโอไป1นัดครับแลกกันไปครับ แล้วก็ตัวเองอ่ะโหลดเร็วกว่าแต่ว่าเพื่อนเก็บไปครับ สวยๆครับ เกมที่แล้วแพ้นะ เกมนี้ต้องการชัยชนะครับตอนนี้ก็นำมา 4-1 แล้ว แล้วก็ดูท่าทางจะดีด้วยนะ แหมแต่เผลอแป๊บเดียวก็ขยับเป็น 4-3 เลย ในเกมนี้มี Heavy Tank อยู่แค่ 3 คันครับซึ่งคันหนึ่งเป็น IS-7 ไปเล่นทางฝั่งใต้ด้วยนะดันเข้าไปถึงฝั่งใต้แล้วไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะแต่ว่าตรงนี้ครับมี MX 13 105 ขยับเข้ามาตรงนี้ Mad Dot ก็เลยขยับออกมาแล้วก็ล็อกเป้าปล่อยเป้าเล็งซัดเข้าไป 434 ครับ รอโหลดอีกสักนัดน่าจะทันอยู่นะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เก็บไป1คิวครับตรงนี้ สกอร์6เท่าครับแล้วก็ Heavy Tank ของเขานี่ขยับเข้ามาแล้วนะ มีเมาส์ถึง2คันด้วยนะ platoon มาด้วยกัน IS-7 คันเดิมแล้วก็ยักษ์ E100 ก็ตรงนี้ครับ เล็งแล้วซัดครับ416 แยกคันเดิมครับบล็อกได้ด้วยครับสวนไป440คราวนี้ก็ซัดรัวๆแต่ตรงนี้ IS-7 ซัดเข้าไปก่อนครับช่วยเพื่อนหน่อยครับ444ทันด้วยครับแยก E100 ครับเจาะหัวเข้าไป467ครับ แม่โหดจริงๆนะคันนี้ เมาส์ขยับออกมาก็ซัดเข้าไปครับ426ด้านหลังเพื่อนครับใช้71เป็นแบทแชทครับพยายามจะเข้ามาล้วงนะแต่ว่าไหวตัวทันอยู่ ตรงนี้แมทดอทคนเดียวแหมตรงนี้ซัดดินเข้าไปเต็มๆครับ เมาเลือดเยอะซะด้วยครับ ซัดเข้าไปก่อนครับ4โอ้โห456นะแต่ว่าโดนสวนมา496ถือว่าปืนคมอยู่ครับสำหรับไม้ แต่ว่าตรงนี้ก็ซัดไป2ครับ แล้วเพื่อนกลับมาแล้วครับ เพื่อนเก็บแบทแชทไปแล้วก็มาช่วยฝั่งนี้แล้ว เพื่อนก็ เล่นกับยักษ์อีร้อยครับ ส่วนคนนี้ก็เล่นกับเมาส์แต่ว่าตอนนี้เมาส์ขยับหนีไปแล้วครับ ลุมครับยักษ์อีร้อยเรียบร้อยครับ เก็บยักษ์อีร้อยไปครับ2 kill แล้วก็เข้าด้านหลังของเมาส์ครับ1นัดเข้าไปครับ463ลุมครับงานนี้ เน้นๆครับ เต็มท้าย454อีกนัดหนึ่งครับ461และเพื่อนเก็บครับเรียบร้อยครับแหมสวยงามครับเกมนี้ เหลืออีก4คันครับเหลือ K91 นะกริล15แล้วก็อาร์ตี้อีก2คัน จอนขึ้นเห็นอ้าวเห็นกริล15ด้วยวิ่งยิงครับไม่โดนนะ โอ้ถ้าวิ่งยิงนี่โดนนี่โกงนะโกงมากด้วย แต่แค่นี้ก็โกงสุดๆแล้วนะ รถดีมากๆนะคันนี้ อาตีขึ้นอยู่ตรงนี้ครับปิ้วปิ้วปิ้วเลยนะ แมทดอทก็จัดการครับ ขึ้นไป aggressive เห็นแล้วซัดกิล15กันเลยครับ3 kill ไป แต่อาร์ตี้อยู่นี่ครับที่ยิงปิ้วปิ้วปิ้วนะ BC 155ครับ โอ้โหยังมีอีกปิ้วนึงอ่ะ ไม่เป็นไรครับน่าจะหมดหรือเปล่า ล็อกเป้าแล้วซัดเอ้าหลบพอดีเลยโอ้โหหลบที92พอดีเลยนะเห็นเป็นสายผ่านหน้าไปเลยสวยๆโอ้โหเกมนี้เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปชม ผลการรบทั้ง2เกมกัน มาดูผลการรบกันทั้ง2เกมนะซึ่งเกมแรกก็อยู่ใน map Mannerheim Line นะครับ Mannerheim Line ก็แพ้ไปนะครับเพราะว่าโดนทางฝั่งรถเร็วเนี่ยเขาตีอ้อมกลับมาแล้วก็มาโดนลุมเนาะแต่ก็ยิงไปไม่น้อยเลยทำได้ดีด้วยเขาเอ็มแตกได้เอทแทงเกอร์มาได้ High Caliber มาด้วยได้เงินมา 160,000ค่าประสบการณ์ 2,376 นะครับยิงไปถึง 10,000 กับ 43 damage ด้วยกันนะครับแล้วก็ 5 kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ888นะ888เลยนะแต่ว่าเป็นเกมที่แพ้ก็เลยได้ดูจะน้อยไปหน่อยนะ ยิงไป 28 เข้าเป้า 27 เจาะเกราะ 25 เพราะว่าในเกมนี้เข้ามาเล่นลายปะทะ Heavy Tank อยู่ใกล้ๆเลยนะยิงแบบจ่อๆกันไปเลยนะก็ทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยยิงไปถึง 10,000 ด้วยบล็อกไป 1,150 มี assist อีก 1,200 กับ 7 นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 25,000 ค่ากระสุน 81,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 40,000 ก็เหลือเงินมาใช้ 14,000 นะ ส่วนในเกมที่ 2 ครับก็ชนะเรียบร้อยใสๆนะครับ M แตกเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ Brother in Arm เพราะว่า platoon มากับเพื่อนแล้วก็ kill ถึงนะเพื่อนน่าจะ kill ไป 3 คันหรือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่า แมทดอทเนี่ย kill ไป 4 นะครับแล้วก็ได้ High Caliber มาด้วย ได้เงินมา130,000ครับประสบการณ์ 1661 นะครับยิงไป 8,000 กับ 6 damage นะ4 kill เพื่อนก็4 kill นะ มากกว่า 3 kill ด้วยแล้วก็ damage ถึงนะก็ทำให้ได้ Brother in Arm เข้ามาค่าประสบการณ์ดิบ 1,380 นะครับ ยิงไป 24 เจาะเกราะ 22 เจาะเข้าเป้า 22 เจาะเกราะ 21 นะครับ damage รวมก็ 8,000 กับ 6 แล้วก็มี assist อีก 847 เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 20,000 ค่ากระสุน 88,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 40,000 งานนี้ก็ไม่มี boost ไม่มีอะไรนะก็ติดลบไป 19,000 นะ ก็เป็นรถที่โหดนะค่อนข้างโหดเลยทั้งเรื่องของเกราะที่ทำมุมดี แล้วก็ DPM ดี แล้วก็มีความแม่นยำด้วยนะ ถึงแม้ว่าอาจจะต้องเล็งสักหน่อยแต่ว่าก็จะมีบางจังหวะที่แมดดอทเล่นแบบไม่เล็งนะออกไป snap อะไรเงี้ยเข้าเป้าอยู่เยอะนะ เจาะเกราะดีด้วย โอ้โห โหดจริงๆสำหรับ UDES 15/16 อยู่ในมือคนเป็นนี่แบบโหดจริงๆนะยังไงก็ต้องขอบคุณแมดดอทด้วยสำหรับคลิปมันๆทั้ง 2 คลิปในวันนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้คาราไปก่อน สวัสดีครับ